เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับพลิกคาดคะแนนสัมประสิทธิ์ เอ เอฟ ซี ของประเทศไทยครับจากผลงาน สี่ สโมสรตัวแทนบุรีรัมย์แบงคอก บี จี และราชบุรีไทยยังท็อปหนึ่งอาเซียนในการเก็บแต้มใน matchday แรกทำเวียดนามตะลึงครับชนะไทยไม่แพ้จีนแต่ได้คะแนนน้อยกว่าไทยเกิดอะไรขึ้นมาดูภาพรวมพร้อมบทวิเคราะห์และก็บทสรุปในแมตช์แรกกันนะครับ พร้อมมาอัปเดตสถานการณ์ FIFA World Ranking ของทีมชาติไทยล่าสุดกันสักหน่อยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงครับพลิกคาดสุดๆครับสำหรับสถานการณ์ของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียซึ่งแน่นอนนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก มี สี่ สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยที่ได้ลงแข่งขันก็ไล่เลียงแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ลงแข่งขันถ้วยฟุตบอลใหญ่ที่สุดในเอเชียก็คือ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ขณะที่อีกสามทีมนะครับก็ไล่เลี้ยงแต่ บี จี ปทุม ทูแบงคอกยูไนเต็ดและราชบุรี เอฟ ซี ครับที่ลงแข่งขันในฟุตบอลถ้วยรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู แน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งที่แฟนฟุตบอลไทยจับตามองตั้งแต่ matchday แรกหรือการแข่งขันแรกก็คือการทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเก็บค่าสัมประสิทธิ์ล่าสุดครับคุณผู้ชมค่าสัมประสิทธิ์ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมแรกของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยนะเดี๋ยวขอสรุปภาพรวมก่อนบุรีรัมย์เนี่ยใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ประเดิมสนามเกมแรกเฉือนชนะยาโฮดารุตาซิมสองประตูต่อหนึ่งอันนี้ยกนิ้วให้ว่ายอดเยี่ยมมากนะครับในการทำให้ทีมจากไทยเนี่ยสามารถเก็บค่าสัมประสิทธิ์ได้เพิ่มในถ้วยใหญ่เอเชียเนาะขณะที่ต่อเนื่องมาเลยครับในกลุ่ม F เนี่ยที่ราชบุรีอยู่กลุ่มเดียวกับกัมบะโอซาก้าจากญี่ปุ่นนำดินจากเวียดนามแล้วก็อีเทิลจากทางฮ่องกงนะครับปรากฏว่าราชบุรีเนี่ยประเดิมสนามเกมแรกด้วยการบุกไปแพ้นำดินของเวียดนามซึ่งเป็นแชมป์ลีกเวียดนามนะไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับส่วน อีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่าได้ใจแฟนบอลไทยแบบสุดก็คงหนีไม่พ้น เกมที่ ทูแบงคอกยูไนเต็ดครับ บุกไปถล่มยับ ใส่สลังงอ สี่ประตูต่อสองครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าโอ้โหทูแบงคอกเขี้ยวนะในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีประสบการณ์นะครับแม้ว่าจะเจอทีมแกร่งอย่างสลังงอก็ปรับเอาชนะได้โดยในกลุ่มของ ทูแบงคอกเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม G และในกลุ่ม G เนี่ยมีแต่ทีมย่านอาเซียนนะครับก็นอกเหนือจากสลังงอจากมาเลเซียก็ยังมีเปอร์ซิบันดุงของอินโดนีเซียนะครับและก็ Lion City Sailor จากสิงคโปร์ด้วยนะครับแบงคอกก็ประเดิมเป็นจ่าฝูงเนาะส่วนอีกทีมไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นทีมใหญ่ของประเทศไทยก็คือ บี จี ปทุมที่อยู่ในกลุ่ม H ร่วมกับโปฮังสติลเลอร์จากเกาหลีใต้เทมิเนตโรเวอร์จากสิงคโปร์แล้วก็คายาอีโลอีโลจากฟิลิปปินส์ บี จี ประเดิมสนามเกมแรกเล่นในบ้านนะครับด้วยการพ่ายให้กับทีมแกร่งจากเกาหลีอย่างโปฮังสติลเลอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในที่สุดนะครับคะแนนค่าสัมประสิทธิ์ เอ เอฟ ซี matchday แรกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับปรากฏว่าประเทศไทยของเราครับทำคะแนนภาพรวม ได้ สามจุดห้าศูนย์ศูนย์ คะแนนนะครับถือเป็น top หนึ่งจากชาติอาเซียนที่ทำได้นะครับแล้วก็เป็น top หกของเอเชียเลยนะครับคนลุกสู้ครับเพราะว่า อ้างอิงแบบนี้ เราได้คะแนนจากที่บุรีรัมย์ ชนะ ในเกมแรก หกคะแนนนะครับ แล้วก็ จาก แบงคอกยูไนเต็ดที่ชนะในเกมแรกสี่คะแนนนะครับขณะที่ บี จี ปทุมที่แพ้ในเกมแรกให้กับโปฮังสติลเลอร์เนี่ยได้อยู่สองคะแนน แล้วก็ราชบุรีเนี่ยสองคะแนน เมื่อนำมาคิดเป็นค่าสัมประสิทธิ์สำหรับ matchday แรกเท่านั้นนะครับไทยเนี่ยได้อยู่ สามจุดห้าศูนย์ศูนย์ ก็เมื่อมาดูในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์รวมณตอนนี้นะครับไทยก็มีอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งสามแปด ก็ยังเป็น top เจ็ดของเอเชียแล้วก็ยังเป็น top สามในฝั่งของเอเชียตะวันออกเหมือนเดิมนะครับเหลือจะเชื่อนะ พูดได้เลยว่าเวียดนามเนี่ยตะลึงสุดๆเวียดนามไม่แพ้ใครเลยนะครับใน matchday แรกแถมเอาชนะสโมสรจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ กับกองงานฮานอยที่ ไปเจอสโมสรจากจีน ก็ตีเสมอได้นะครับก็ก็เก็บเสมอได้ สองทีมนี้เนี่ยนะครับเก็บได้จากชัยชนะของนำนินเนี่ยสี่คะแนนนะครับแล้วก็กองงานฮานอย เสมอสโมสรจากจีนเนี่ยนะครับ ได้ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ก็คิดรวมสองทีมเนี่ย ก็ได้ถึง สามจุดสามสาม นะครับ คะแนนที่ได้เนี่ย เท่ากับสิงคโปร์เลย สิงคโปร์เนี่ยก็คือ Tampines Rovers ชนะเกมแรกนะครับแล้วก็ได้สี่แต้มนะครับ Lion City Sailors นี่ตีเสมอเปอร์ซิบันดุง นาทีบาปเลยนะครับก็ได้ สองจุดหกหกเจ็ด ก็ได้ สามจุดสามสาม นะครับ ซึ่งทำให้เวียดนามงงมากเพราะว่าพวกเขาไม่แพ้ใครแต่ว่าสโมสรจากไทยเนี่ยแพ้ถึงสองทีมแต่ได้แต้มเยอะกว่าก็ต้องบอกว่าอานิสงส์มันมาจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับบุรีรัมย์เล่นลีกใหญ่ อย่าง เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับบวกหกนี่แหละช่วยได้เยอะ แล้วประกอบกับแบงคอกชนะนะครับแม้ว่า บี จี กับราชบุรีจะแพ้ก็ตามนะครับแต่ก็ได้เยอะกว่า สิงคโปร์และเวียดนามไม่มากเท่าไหร่อันนี้ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับรวมไปถึงภาพรวมของประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าต้องเร่งเครื่องหน่อยนะทั้ง บี จี ทั้งราชบุรีเพราะว่ามันกระทบมากคือแพ้เนี่ยค่าสัมประสิทธิ์หายไปเยอะพอสมควรเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับใน matchday แรกไม่มีชาติไหนเลยนะครับที่ตัวแทนของแต่ละชาติเขาจะมีเฉลี่ยสี่ทีมเนี่ยเก็บชัยชนะได้หมดนะครับก็คือ เอ่อ ยู เอ อี ญี่ปุ่นเนี่ยรวมไปถึงเกาหลีนะครับได้ห้าคะแนนเต็ม นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ของไทยเราเนี่ยมันกระทบพอสมควรคือถ้าสองทีมชนะแล้วสองทีมแพ้เนี่ยมันได้ สามจุดห้า คือเราได้เยอะกว่าเวียดนามก็จริงแต่เยอะกว่าไม่มากนะครับดังนั้นเนี่ย เกมแรกมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันใหม่แต่ที่ผมประหลาดใจสุดๆเนี่ย ก็คือ จีนครับเหลือเชื่อนะจีนในปีนี้ผลงานไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ นะครับคือเขายังได้โควต้าใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite สามทีมเนาะ แพ้หมดเลยนะครับแล้วก็ ก็มีปักกิ่งกัวอันนะครับก็เสมอทีมจากเวียดนามอีกนะครับก็บวกไปแค่ สามจุดสอง เองนะครับมองในภาพรวมนะครับค่าคะแนนสัมประสิทธิ์ในเกมแรกเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกอะไรได้ไม่เยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวดูระยะยาวนะครับเพราะว่าจีนเองก็ก็ทำ ในแมตช์แรกได้น้อยกว่าไทยนะครับแต่ว่าไทยเราอ่ะต้องเร่งหน่อยสำคัญนะสำคัญมากๆคือ เรามีแข่งใน Elite แค่หนึ่งทีมนะครับแล้วก็ใน เอฟ ซี Champions League ทู สาม ทีมดังนั้นเนี่ยถ้าคะแนนมันจะพุ่งเนี่ย ใน เอฟ ซี Champions League ทู ต้องทำผลงานให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่คือการประกาศออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูยาวๆว่าจะเป็นยังไงแต่ผมก็พลิกคาดเหมือนกันนะตอนแรกก็เสียวๆอยู่บุรีรัมย์ชนะทรูแบงคอกชนะแต่ว่า บี จี กับราชบุรีแพ้จะกระทบเยอะไหมก็ก็ถือว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่น่าสนใจอยู่นั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นหลังจากชัยชนะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมแรกนะครับ ก็มีบทวิเคราะห์ออกมาน่าสนใจเอามาเล่าแล้วมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะไปดูเรื่องคะแนนค่าสัมประสิทธิ์จากเว็บไซต์ของ Footy Ranking นะครับซึ่ง ก็มีการออกมาวิเคราะห์นะครับเป็นกราฟ โดยอ้างอิงสถิตินะครับจาก Opta Power นะครับ Ranking ต่างๆ โดยเขามีการเปิดเผยว่า จากชัยชนะเกมแรกของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับส่งผลให้สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสจะจบในท็อปสี่ ของรอบลีกเลยนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกอย่างชัดเจนว่ามีโอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่บุรีรัมย์เนี่ยจะเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้นะครับก็อย่างที่บอกว่านี่แค่นัดแรกนะแต่ผมมองนะเอาตรงๆเกมแรกยังบอกอะไรได้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางแล้วก็นิมิตหมายที่ดีแล้วกันสำหรับบุรีรัมย์แล้วก็เป็นถ้วยใหญ่ของเอเชียด้วยนะครับสรุปตามนี้นะครับ matchday แรก ลองเชิงชิมลางก่อนนะครับทีมไหนเพิ่งมาแข่งก็ปรับตัวเข้ากับสภาพฟุตบอลสโมสรเอเชียนะครับแล้วก็ทีมไหนเคยแข่งแล้วก็ต้องปรับตัวหน่อยนะครับแล้วก็ทีมไหนที่มีประสบการณ์ก็ต้องช่วยกันดันๆนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ลุ้นสโมสรเอเชียโคตรมันโคตรเดือดเลยทีเดียวขออนุญาตปิดท้ายอัปเดตล่าสุดของสถานการณ์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันสักนิดนึงครับ ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับ สิบแปด กันยายน FIFA World Ranking ทีมชาติไทยของเราในเดือนกันยายนที่ผ่านมามีอุ่นเครื่องสองนัดก็คือชนะฟิจิสามประตูต่อศูนย์นะครับคะแนน FIFA บวก สามจุดสามห้า คะแนน แล้วก็ไปแพ้อิรัก ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ลบไป สามจุดสองสอง คะแนน เรามีขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม คะแนนนะครับรวมคะแนนเป็น หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบสองจุดสองศูนย์ คะแนน อันดับโลกมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคือขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับนะครับจากหนึ่งร้อยสองมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลกแล้วก็ยังอยู่ในอันดับที่สิบหกของเอเชียเหมือนเดิมนะครับส่วนในอันดับโลกตอนนี้เบอร์หนึ่งเป็นสเปนเบอร์สองเป็นฝรั่งเศสเบอร์สามอาร์เจนตินาเบอร์สี่อังกฤษ เบอร์ห้าโปรตุเกสแล้วก็เบอร์หกบราซิลสรุปในย่านเอเชียเบอร์หนึ่งเป็นญี่ปุ่นนะครับอิหร่านเอามาเป็นอันดับสองเกาหลีอันดับสามออสเตรเลียอันดับสี่กาตาร์อันดับห้าส่วนในย่านอาเซียนนะครับไทยยังเป็นเบอร์หนึ่งนะครับตามมาด้วยเวียดนามอันดับที่สอง อินโดอันดับสามมาเลอันดับสี่แล้วก็ฟิลิปปินส์อันดับที่ห้านั่นเองนะครับเดี๋ยวมาตามกันแบบติดๆในช่วงเดือนตุลาคมที่ไทยจะมีคิวเจอกับไต้หวันสองนัดบอกได้เลยสนุกแน่ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ